นะให้ตะกร้อแข่งขันนะไม่ไม่ไม่เตะผ่านนะ แล้วคนเดียวนะเล่นคนเดียวเลยไม่มีการชงเลยนะ ไม่มีการเปิดเลยนะโอ้โหความสามารถเลยต้องตัว ตอนเนี้ยครับอายุไม่ไม่มีเล่น
เออ
ไม่เดี๋ยวมันเล่นยากไง มันเป็นเด็กที่
อืม เอ๊ เอ๊ย <laughs>
โอ้โหโยกดีโยก
เอ๊ยอ๋อ <laughs>
ดีโยกดี สองคนเนี่ยอ๋อเป็นเพื่อนกัน มาด้วยกันแล้วอยู่คนละฝั่ง
อืม
ลูกชายช่วยดูเสียงมาอยู่
คอร์ตนี้ว่างว่ะ
เยอะนะ มีมีกันแล้วมีเป็นพันไหม พัน อ๋อ
อืม เอ๊ย โอ้โฮ ลูกชายพี่บูลเก่งมากอะ เออ เนี่ย พี่คนเนี้ยเขาท่าสวย เอาเว ดูสิ ท่ามือเขาสวย
แต่เวมันตีดีขึ้นใช่ไหม
อา แต่ว่าเหลือแขนไง ยังห้อยอยู่
เรียบร้อย
เอ๊ย อาลง
เรื่องตีเรื่องอะไรเริ่มไว้ใจได้แต่ว่า
อ๋อ
เรื่องเรื่องตีที่แบบว่าตีไม่ตายอะ
เหรอ <chuckles>
ตีส่งไปเนี่ยตายแน่นอน
เออ
รู้ว่าไป
เก่ง อืม เอ๊ย ๆ ๆ ๆ อา ออก
ต้องต้องว่า
ตาต่อไปขออยู่ฝั่งนี้มั้ง มันจะได้เห็นใกล้ๆกล้อง
เออ ใช่ใช่ โอ๊ย
โอ้โห
เอ๊ย โอ้ <laughs>
ที่อายุเขาเยอะ อายุเยอะ
นี่ สวยมาก ผู้หญิงก็เก่งเหมือนกันนะ
เราโอ้ดี
เอ๊ย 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 โอ้ เออ นิดเดียว
นิดเดียว
อืม โอ๊ย โอ้โฮ อา
อ๋อแต่เดียวที่เดียวไม่ให้ไม่ให้ถึงเส้นหลังเลยนะ เส้นหลัง
เอ๊ย เออ อุ๊ย โอ้โฮ
เปิดเปิดด้วยนะเปิด เอ๊ะทำไมไม่
ต่างคนต่างวิ่งหนี
ที่จริงเนี่ยคู่มันน่าจะให้เส้นหลังเลย
อุ๊ย โอ้โฮ เนี่ยเขาเรียกว่าเก๋า
คนหลังกิน
เก่งแต่เก๋ากว่า
เออ
เก่งเจอเก๋า <chuckles> เอ๊ย โอ้ ลง เมื่อกี้โอเวเล่นกับใคร คน คน คนไหน ไหนมั่ง อ๋อ อ้าว เปลี่ยนข้างหรือว่าไง? ฮะ อ้าว เกมแล้วไม่รู้ฝั่งไหนชนะ แม่ยังดูไม่ออกเลย